สวัสดีค่ะเพื่อนๆและพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ชุดเจาะสี่ตัวสามตัวนะคะ ชุดเจาะเลขในตารางนะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ แอดก็ไม่ได้ลงให้นะคะ สองถึงสาม คลิปแล้วนะคะ สองถึงสาม รอบเนาะที่แอดไม่ได้ลงให้นะคะสำหรับชุด เจาะสี่ตัวสามตัวนะคะ ชุดเจาะเลขในตารางนะคะ แอดก็ต้องขอโทษนะคะ ขออภัยนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามสูตรนี้ด้วยนะคะ อ่าก็กดไลค์กดแชร์ออกไปเนาะกดแชร์ออกไปเพื่อให้พี่น้องได้มองเห็นนะคะ พี่น้องจ๋า มาดูกันนะคะ เลขในตารางนะคะ มีหนึ่งนะคะ มีเก้ามีสอง มีห้า มีแปดมีศูนย์นะคะ สามารถจับเองได้นะคะ พี่น้องจ๋าถ้าไม่ชอบตัวที่แอดจับให้เนาะ อ่า สี่ตัว สี่ชุดเด่นไม่ใช่สี่ชุดเด่น ชุดเด่นสี่ตัวนะคะ หนึ่งห้า เก้าแปดนะคะสามารถตัดสองตัวได้นะคะ หนึ่ง ห้า แปดศูนย์นะคะสำหรับชุดสี่ตัวนะคะมาดูชุดสามตัวนะคะ ห้า เก้าแปด หนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งห้าเก้า ห้าแปดศูนย์ แล้วก็แปดสองศูนย์นะคะเท่านี้พอนะคะ ถ้าชอบแล้วค่อยตามนะคะไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะพี่น้องจ๋า ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ มาดูนะคะตัวที่แอดชอบนะคะ แต่จริงๆก็คัดมาแล้วนะคะทั้งสองคู่นี้เนาะ แอดชอบหนึ่งห้าแปดศูนย์นะคะ หนึ่งห้าแปดศูนย์ มาดูนะคะชุดสามตัวนะคะ แปดสองศูนย์นะคะ หนึ่งแปดศูนย์นะคะห้าแปดศูนย์นะคะ ก็สามชุดนี้นะคะถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้นะคะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็หยิบจับตัวไหนไปก็ขอให้พี่เพื่อนๆนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะโชคดีมีความสุขนะคะร่ำๆรวยๆนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ